เลขไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันกิโลรถสวยมากนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเพื่อนๆครับเป็นเจ้า NISSAN X-Trail Hybrid ปีสิบเจ็ดนะครับเปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา ผมชวลิต วณิธนานันท์ครับกระบี่เป็นหนึ่งรถยนต์มือสองมารายงานตัวท่านครับ วันนี้มีรถอีกหนึ่งคันดีๆนะฮะเป็นรถที่รุ่นที่ผมขายดีที่สุดในโชว์รูมผมเลยนะครับใหญ่นะฮะหรูหรานะครับประหยัดพลังงานคันนี้ได้เป็นนิสสันนะครับปีสิบเจ็ด NISSAN X-Trail Hybrid ปีสิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆครับสวยจริงๆเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยเป็นรถที่นิสสันไทยแลนด์เลยนะผู้บริหารใช้นะฮะนะเป็นรถ บริษัทนิสสันไทยแลนด์เลยนะครับผู้บริหารใช้นะครับเพื่อนครับได้มานะฮะเลขไมล์น้อยมากนะเลขไมล์เพียงแค่เพื่อนๆฮะนะครับ เลขไมล์เพียงแค่นะฮะ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลได้เองนะครับเลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลรถสวยมากนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเพื่อนๆครับเป็นเจ้า NISSAN X-Trail Hybrid ปีสิบเจ็ดนะครับรถคันนี้อายุเจ็ดปีนะฮะรถคันนี้อายุเจ็ดปีนะฮะป้ายแดงล้านสามแสนสามหมื่นบาทนะครับหนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทนะครับเลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน โล ถัวเฉลี่ยหนึ่งปีวิ่ง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า โล หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า โลหนึ่งปี ตกนะเดือนละ หนึ่งพันสามสิบห้า โลนะครับเดือนละ หนึ่งพันสามสิบห้า โลตกวันละสามสิบห้า โลวิ่งน้อยมากนะครับนะครับกับเจ้า นิสสันไฮบริดนะครับรับประกันแบตสิบปีรับประกันแบตให้คุณสิบปีเลยนะฮะคุ้มค่าได้สีขาวมุกนะครับ ได้สีขาวมุกนะฮะได้ X-Trail นะครับเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่น่าใช้มากๆเลยนะครับนะครับได้รถที่เรียกว่านะครับครับสภาพดีป้ายแดงเกือบล้านสี่นะฮะคันที่ขับเคลื่อนสองล้อนะครับขับเคลื่อนสองล้อไม่โฟร์วิลนะไม่โฟร์วิลนะครับยางได้ยางปียี่สิบสองเลยนะครับเพื่อนๆครับรถสวยหล่อเท่นะครับ แบตเตอรี่รับประกันสิบปีตอนนี้มันรถมันเจ็ดปีเหลืออีกสามปีเต็มๆนะรับประกันอยู่ถึงมีปัญหาแล้วหลังจากสิบปีไปก็มีที่ดูแลให้มาหาผมได้เลยมีที่ดูแลให้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลตอนนี้รถไฮบริดกำลังมาแรงนะครับเป็นทั้งไฟฟ้าได้เป็นทั้งน้ำมันได้รถสองระบบมาแรงมากๆนะครับป้ายแดงหนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทวันนี้นะฮะถูกกว่าป้ายแดงไป แปดแสนสี่หมื่นสองพัน บาท แปดแสนสี่หมื่นสองพัน บาทเหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเองนะฮะ ผมขาย สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทใครอยากได้มาเอาไปเลยนะเพื่อนๆฮะ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาท กุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างครบเลยรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เล่มทะเบียนพร้อมโอนมาเดี๋ยวมาดูภายในว่าสวยแค่ไหนเพื่อนๆฮะสวยกริบเลยฮะภายในนะฮะสวยสุดๆไปเลยฮะภายในฮะนะครับ สวยมาก ภายในได้สีครีมสุดคลาสสิกเลยนะฮะแล้วก็ได้นะฮะ ความเป็นเรียกว่าสะอาดสะอ้านดูสดชื่นมากนะฮะนะครับเพื่อนๆนะฮะ
ใช่บอกถามว่าที่ร้านรับประกันชนหนักน้ำท่วมไหมครับ
โอ้รับประกันทุกประตูให้อยู่แล้วนะครับพี่สมชายครับถ้ายังไม่เคยเข้ามาเราเป็นโชว์รูมระดับประเทศไทยเลยนะครับครับเราสร้างโชว์รูมไปกว่าทุ่มทุนสร้างโชว์รูมไปกว่าห้าสิบล้านบาทนะครับเพื่อนๆครับให้เพื่อนๆมั่นใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นโชว์รูมห้องแอร์สองชั้นนะฮะจอดรถในห้องแอร์เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับเป็นโชว์รูมจอดรถได้สองชั้นนะครับบนเนื้อที่กว่าห้าไร่นะครับโชว์รูมเรามาตรฐานทันสมัยใหญ่นะครับนะฮะนะมีการันตีให้คุณรับประกันทุกคันนะฮะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้โอนได้ไม่มีสวมซากสวมทะเบียนเลยนะครับรถทุกคันของเรากล้าออกใบรับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพบเจอว่านะครับไปย้อมแมวคุณนะครับเพื่อนๆครับนะฮะรถคันนี้ได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะฮะนะครับ นะฮะเป็นเจ้า X-Trail Hybrid นะครับนะครับ เครื่องยนต์ สองพัน นะฮะ สองจุดศูนย์ อี นะครับเป็นขับเคลื่อนสองล้อได้สีขาวมุกป้ายแดงล้านสามแสนสามหมื่นบาทนะฮะวันนี้หายจากป้ายแดงไป แปดแสนสี่หมื่น บาทเหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้รถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ไปใช้นะฮะหรูหรามากใหม่กริบภายในสวยกริบนะฮะเพื่อนๆนะฮะเหมาะมาเป็นเจ้าของจริงๆนะฮะ X-Trail มาเท่าไหร่ก็ไปหมดมาเท่าไหร่ก็ไปหมดเพราะเป็นรถที่ขับดีแล้วคันนี้เนี่ยสาย สาย ไฮบริดต้องชอบแน่ๆเลยเพราะนานๆเข้ามาทีหนึ่งนะครับเราขายดีนะฮะทั้งไฮบริดและก็เบนซินล้วนๆนะคันนี้เป็นไฮบริดนะครับเพื่อนๆครับซื้อได้นะครับไม่จุกจิกจู้จี้แน่นอนนะเป็นรถที่ขับดีขับสองล้อคันนี้ขับสองล้อไม่ใช่ขับสี่ล้อนะครับ สองจุดศูนย์ อี นะฮะไฮบริดนะครับไม่ต้องขับสี่ล้อเพื่อนๆครับนะครับ ออกป้ายแดงล้านสามแสนสามหมื่นบาทนะครับวันนี้เหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทรถปีสิบเจ็ดเป็นรถของนิสสันมอเตอร์ไทยแลนด์เลยนะครับผู้บริหารสูงสุดใช้ นิสสันมอเตอร์ไทยแลนด์เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบนะครับนะครับออกใบรับประกันให้คุณทุกคันเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอใหม่ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมใหม่แท้พี่สมชายถามว่ารับประกันอะไรบ้างรับประกันออกใบรับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้ให้เลยนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอใหม่ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนนะครับไม่มีอย่างแน่นอนถ้ามี ลายเซ็นผมครับชวลิตวณิธนานันท์ครับกระบี่มาหนึ่งแล้วยังมีสองให้คุณสบายใจปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ใครๆก็อยากจะมาซื้อรถที่นี่เพราะว่าอะไรใครๆก็อยากจะมานะฮะจองรถที่นี่นะครับ ใครๆก็กลัวรถยนต์มือสองทำไมแต่ทำไมที่นี่ไม่กลัวรถมือสองนะครับนะครับเหตุผลหลายๆประการเลยที่เลือกทุกๆคนเลือกซื้อรถกับเรานะเพราะว่าหนึ่งคุณกลัวรถย้อมแมวนะฮะหนึ่งคุณกลัวรถที่กอใหม่มาสองนะครับคุณกลัวรถที่สวมซากสวมทะเบียนมานะครับนะครับแล้วก็คุณก็กลัวรถที่มันผิดกฎหมายต่างๆเรานะฮะออกใบรับประกันคุณภาพของเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณร้อยเปอร์เซ็นต์หากพบเจอนะครับว่าเราไปย้อมแมวคุณหรือ ไปไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณร้อยเปอร์เซ็นต์มีลายเซ็นผมนะยืนยันนั่งยันนอนยันชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับเลขไมล์หนึ่งแปดหมื่นเจ็ดพันกิโลนะครับเพื่อนๆครับรถสวยหนึ่งปีเนี่ยวิ่งรถคันนี้อายุเจ็ดปีรถปีสิบเจ็ดปีนี้ปีสองสี่อายุปีสิบเจ็ดปีนี้ปีสองสี่ป่ะฮะหรือปีสองสองสาม
ปี สี่สองพันยี่สิบ
ยี่สิบสี่นะครับรถปี ยี่สิบสี่รถอายุเจ็ดปีนะฮะนะครับปีหนึ่งวิ่งประมาณหนึ่งหมื่นสองพันนะครับสี่ร้อยยี่สิบเก้ากิโลเองเพื่อนๆตกถัวเฉลี่ยเดือนละพันสามสิบห้ากิโลวันละสามสิบห้ากิโลภายในสวยกริบเลยเพื่อนๆนะฮะรับประกันให้ทุกประตูเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ ตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนต่างๆไม่มีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับรถสวยคุณภาพดีเกรด เอ มีใบรับประกันให้คุณทุกคันเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับนะครับนะครับใต้ฝากระโปรงก็สวยๆนะฮะนะฮะโอ้โหเพื่อนนะมีบอกครบทุก นะครับแผงนะฮะ ใต้ฝากระโปรงก็มีแผ่นกันความร้อนครบทุกอย่างครบรูกลมแบนเรียบนะครับเพจรถยนต์อยู่ครบถ้วนต่างๆรอยซีลกาวต่างๆครบถ้วนเลยนะครับเพื่อนๆครับ รถสวยคุณภาพดีเกรด เอ เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ เงียบๆนะนะครับ เสียงนะฮะ นะ โอ้โหเดินเรียบกิ๊บ ไฮบริดนิสสันรับประกันให้คุณสิบปีนะครับนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเหลือเวลาอีกสามปีสบายๆนะครับนะป้ายแดงล้านสามแสนสามหมื่นบาทวันนี้หายไปแปดแสนสี่หมื่นสองพันบาทเหลือเพียงแค่สี่แสนแปดหมื่นแปดพันบาทได้รถสภาพเฉียดนะฮะสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปใช้คุ้มมากๆเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ บุ๊กครบเอกสารครบคู่มือครบ นะฮะอยากให้คุณจะเป็นเจ้าของอย่างแน่นอนเพื่อนๆครับนะฮะครับรถสวยต้องโอนได้รถสวยต้องมีใบรับประกันจากเรารถสวยต้องกล้ารับประกันราคาซื้อคืนรถสวยต้องรับประกันทุกอย่างให้คุณนะครับจากคนขายอย่างเรานะฮะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้ๆโอนได้รถมือสองมาตัดสินที่สภาพรถ ตัดสินกันที่เลขไมล์รถตัดสินกันที่คนขายรถเขารับประกันอะไรคุณบ้างเรารับประกันให้คุณทุกประตูเลยนะครับเพื่อนๆครับสวยกริ้งเลยนะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับกับเจ้า NISSAN X-Trail Hybrid ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะฮะถัวเฉลี่ยเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งวิ่งแค่พันกว่าโลเองเพื่อนๆนะคุ้มชิบเป่งเลยนะปีหนึ่งวิ่งหมื่นสอง สองพันโลวันละสามสิบห้าโลภายในคันนี้ใหม่มากใหม่หมดจดนะฮะคุ้มค่าเบาราคาให้เก็บเลยเก็บเลยจ้ะ ใหม่หมดจดทุกค่าคุ้มค่าเบาราคาไปได้เบาะไฟฟ้าขับเคลื่อนสองล้อนะครับเพื่อนๆฮะสวยหล่อมากๆนะฮะแล้วก็น่าใช้เป็นเจ้าของเดี๋ยวผมลองเทสให้ดูนะแต่ผมว่ารถคันนี้ภายในผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อนๆฮะ สวยสุดๆไปเลยนะภายในนะครับเพื่อนๆครับกับเจ้า NISSAN X-Trail นะครับสุดหล่อคันนี้นะครับนะครับสวยๆเลยนะครับนะครับเพื่อนๆครับ รถสวยๆปีใหม่ๆนะใหม่น้อยๆสภาพดีๆโอ้โหเงียบกริบเลยเพื่อนๆฮะ X-Trail Hybrid ไฟฟ้าระบบไฟฟ้าทำงานนะมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเงียบมากขับดีมากเพื่อนๆฮะ โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนๆฮะ บอกให้เลยว่ายอดเยี่ยมมากครับเพื่อนๆฮะใครสนใจ รีบมาจับประจองเป็นเจ้าของนะครับเพื่อนๆฮะ สวย สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนแอร์เย็นเพลงเพราะขับดี นะพวงมาลัย handling พวงมาลัยดียอดเยี่ยมเพลาไม่ดังเครื่องช่วงล่างแน่นปึกนะฮะนะครับเพื่อนๆครับ นะระบบ อินเวอร์เตอร์นะครับไฮบริดนะใช้งานได้ยอดเยี่ยมเสียงไม่มีเลยเพื่อนๆฮะเงียบกริบเงียบกริบเลยเพื่อนๆฮะนะครับ นะผมหมุนเนี่ยเพลาไม่ดังนะครับแล้วก็นะครับเพลาไม่ดัง ช่วงล่างแน่นลูกยางยอดเยี่ยมนะครับ นะครับ เนี่ยฮะดีจริงๆเพื่อนๆฮะน่าเป็นเจ้าของจริงๆเพื่อนๆฮะกับเจ้า NISSAN X-Trail คันนี้นะฮะ ขับดีมากยางใหม่ด้วยนะยางปียี่สิบสองเพื่อนๆฮะ นะฝาท้ายดูฝาท้ายที่เก็บยางอะไหล่พวกนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่เพื่อนดูเด็โอ้โหใหม่สุดๆเลยเพื่อนๆฮะ นะสันหลังบนนะฮะซ้ายสันหลังบนขวาสวยไปหมดนะเพื่อนฮะ นะรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คต่างๆเดิมหมดสันหลังล่างซ้ายนะฮะรอยซีลกาวรอยกรีดรอยปั๊มต่างๆเดิมหมดเพื่อนๆฮะ นะสีแห้งๆขุ่นๆสวยๆไม่รูไซส์เยอะนะฮะ นี่คือของดีเกรด เอ นะครับเพื่อนๆครับนะฮะ โอ้โหเพื่อนๆนะฮะ เราขายรถดีมีคุณภาพไลฟ์สดกันทุกวันให้คุณคุณนะได้มาเลือกชมรถยนต์มือสองแบบสะใจไปเลยเพื่อนๆนะนะครับ น็อตน็อตทุกตัวนะฮะนะต่างๆสวยงามเหลือเกินนะฮะเพื่อนๆนะสวยมากเห็นไหมเพื่อนๆนะนะฮะ ด้านท้ายนะใหม่ขนาดนี้เพื่อนๆฮะ ใหม่จริงๆเพื่อนๆดูดิ ใหม่จริงๆเลยฮะเพื่อนๆฮะดูเด็ดมีที่วางของวางรองเท้าวางอะไรได้หมดนะครับ พลาสติกแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยเพื่อนๆฮะถ่ายเดี๋ยวฮะ โอ้โหพลาสติกไม่มีริ้วรอยเลยเพื่อน สวยจริงๆเพื่อนๆฮะ รอยขนแมวแทบจะไม่มีเลยรถคันนี้นะ ยอมรับนับถือใจเจ้าของเดิมเลยนะฮะว่า เข้าศูนย์ตลอดรักษารถเป็นอย่างดีแล้วก็ maintenance รถนะฮะ รักษารถตั้งแต่หัวจรดเท้านะเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างแอร์ต่างๆสมบูรณ์แบบจริงๆเพื่อนๆครับนะฮะ สวยจริงๆนั่นเพื่อนฮะเป็นรถที่น่าใช้ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทใครมาก่อนได้ก่อนรถสวยเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ไม่มีอะไรจะติรถคันนี้จริงๆนะฮะผมรับซื้อมาแบบโคตรภูมิใจเลยนะ ภูมิใจมากๆนะที่ได้รถคันนี้มาภูมิใจมากที่ได้นำเสนอรถสวยๆไปสู่สายตาพวกคุณถ้าใครได้รับรถคันนี้ไปถือว่าโชคดีจริงๆนะครับเพื่อนๆครับเป็นรถที่ดีจริงๆเพื่อนๆครับ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทกับเลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ